ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม 2567 มานำเสนอ ล้างตารอไว้นะครับ นายกแพทองธารนัดไว้แล้ววันที่ 12 ธันวาคม มีข่าวใหญ่ หนังโพสต์ในสื่อโซเชียลไว้ดังนี้ 2568 โอกาสไทยทำได้จริง จากผลงานที่เป็นรูปธรรมสู่อนาคตที่ทำได้จริง วันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคมนี้ เวลา 10 นาฬิกา ถ่ายทอดสดที่ช่อง NBT 2 HD สืบสาวราวเรื่องในความว่า จะเป็นการแถลงผลงานรัฐบาลในรอบ 3 เดือน รวมทั้งมอบนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินภายใต้ชื่อ 2568 โอกาสไทยทำได้จริง ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพ จะมีผู้เข้าร่วมงานประมาณ 500 คน ประกอบด้วยคณะรัฐมนตรี หัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่า ข้าราชการฝ่ายการเมือง หัวหน้าส่วนราชการระดับกรมหรือเทียบเท่า ผู้ว่ากทม ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โฆษกกระทรวง หัวหน้ารัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์การมหาชน เรียกได้ว่าบุคคลสำคัญของประเทศไทย ซึ่งมีหน้าที่ขับเคลื่อนประเทศเกือบทั้งหมดไปกองอยู่ที่เดียวกัน ฉะนั้นการรักษาความปลอดภัยต้องชั้นเอกที่หนึ่งจริงๆ ต้องไม่มีช่องว่างให้สำหรับคำว่าผิดพลาด ในการแถลงของนายกแพทองธารจะอยู่ในกรอบช่วง 90 วัน ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนายก รวมถึงกรอบการทำงานของรัฐบาล และโครงการที่เป็นเรือธงของรัฐบาลที่ทำในปี 68 อาทิโครงการเงินดิจิตอลที่จะเดินหน้าต่อไปในอนาคต กองทุนหมู่บ้าน การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและการยกระดับเศรษฐกิจ พร้อมพบปะมอบนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินแก่ผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ หลังมอบนโยบาย คำถามคือ บริหารประเทศมา 3 เดือน รัฐบาลมีผลงานพร้อมที่จะแถลงโชว์ประชาชนจริงหรือ ก่อนไปค้นหาคำตอบว่าจริงหรือไม่จริง ต้องกลับไปดูการแถลงนโยบายของรัฐบาลเมื่อวันที่ 12 ถึง 13 กันยายนที่ผ่านมาเสียก่อนว่า รัฐบาลจะทำอะไรบ้าง โดยเฉพาะนโยบายเร่งด่วน 10 นโยบาย 1. ปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบ 2. ส่งเสริม SME 3. ลดราคาค่าพลังงานและสาธารณูปโภค 4. สร้างรายได้ใหม่นำเศรษฐกิจนอกระบบภาษีและเศรษฐกิจใต้ดินเข้าสู่ระบบภาษี 5. กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 6. ยกระดับการทำเกษตรเป็นเกษตรทันสมัย 7. ส่งเสริมการท่องเที่ยว 8. แก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจร 9. เร่งแก้ไขปัญหาอาชญากรรม 10. ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพและการจัดสวัสดิการสังคม ทั้ง 10 นโยบายนี้ระบุถึงเจตนารมณ์ยุทธศาสตร์ในนโยบายของรัฐบาล มุ่งมั่นจะสร้างความสามัคคีปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองของประเทศให้ก้าวหน้า เพื่อประโยชน์ของประชาชน ในการแถลงนายกแพทองธารบอกว่าทำทันที เมื่อนายกแพทองธารจั่วหัวว่า จากผลงานที่เป็นรูปธรรม สู่อนาคตที่ทำได้จริง ก็ต้องนับผลงานที่ประชาชนร้องว้าวเท่านั้น ประเภทที่ว่าอ๋อเหรอจะเอามานับไม่ได้ 10 นโยบายเร่งด่วนที่เป็นรูปธรรมใน 3 เดือนก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ แค่ไม่ตรงปกเท่านั้นเอง เช่น แจกเงินหมื่นผ่านโครงการดิจิตอลวอลเล็ตแจกจริงแต่เป็นเงินสด แต่อย่าไปถามเรื่องวัตถุประสงค์นะครับ เพราะมันไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจไม่มีพายุหมุน แจกเพื่อรักษาคะแนนนิยมเท่านั้น เป็นนโยบายประชานิยมสิ้นคิด ที่จริงไม่ควรนับเป็นผลงานครับ เพราะเด็กชั้นอนุบาลหนึ่งมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็สามารถทำนโยบายแบบนี้ได้ แค่ต้องหน้าด้านทนเสียงด่าให้ได้เท่านั้นเอง ส่วนดิจิตอลวอลเล็ตพูดกันมาเกือบจะ2 ปีแล้ว ยังไม่เป็นวุ้นเลย เป็นนโยบายเรือธงที่ไร้อนาคตอย่างสิ้นเชิง ที่เหลือก็จะมีผลงานตีปี๊บยาเสพติดที่พ่อนายกประกาศว่า พ่อค้ายาบ้าทั้งหลายรู้ไว้ ทักษิณกลับมาแล้ว แต่การแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมยังไม่มี แก้ปัญหาอาชญากรรม รัฐบาลจะแถลงเรื่องการปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์ แต่ขอให้รู้ไว้นะครับว่า ปิดไปพันโผล่มาอีกหมื่น พวกนี้กลัวเสียที่ไหน ท่องเที่ยวรัฐบาลอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรมันก็ไปของมันได้อยู่แล้วครับ ลดราคาพลังงาน ยังใช้วิธีเดิม ควักกระเป๋าซ้ายไปจ่ายกระเป๋าขวา ส่วนเรื่องอื่นๆยังไม่เห็นมีอะไรงอกเงย ที่เร่งจริงๆ แต่ไม่อยู่ใน 10 นโยบายคือ จะเจรจากับกัมพูชาเพื่อแบ่งผลประโยชน์ในอ่าวไทย ทั้งที่เป็นพื้นที่ที่ไม่ควรจะแบ่ง สรุปแล้ว ผลงานที่เชิดหน้าชูตารัฐบาลอุ๊งอิ๊ง คือแจกเงินหมื่นครับ กู้จริง แจกจริง แล้วมีอะไรครับที่ไปสู่อนาคตที่ทำได้จริง เท่าที่เห็นอยู่ณขณะนี้คือ ปีหน้า รัฐบาลต้องทำงบประมาณประจำปี 2569 มีแนวโน้มว่าต้องกู้มาโปะตามเคย แต่เพราะกู้จนเกือบจะสุดซอยแล้ว ถึงต้องหันมาเล่นเรื่องภาษี อย่างที่เขียนไปวันก่อน เก็บแวต 15% รัฐบาลได้ 2 ล้านล้านบาท เห็นเห็น นี่คงเป็นอนาคตที่ทำได้จริง แล้วเป็นโอกาสของใคร ที่แน่ๆ ไม่ใช่โอกาสของประชาชนคนไทย ข้อมูลจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย ประเทศไทยได้รับความเสียหายจากการคอร์รัปชันในภาครัฐราว 4 แสนล้านบาทต่อปี เกิดจากกลโกง 3 ประเภท โกงหลวง ฉ้อราษฎร์ และกัดกินกันเอง เงินทอนหรือเงินใต้โต๊ะในอัตราเฉลี่ย 20% ถึง 30% ของงบลงทุน ความเสียหายนี้ยังไม่รวมความเดือดร้อนและผลกระทบต่อประเทศชาติประชาชน คนทำมาค้าขายที่ตามมาอีกมากมาย นี่แหละครับ อนาคต Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty